สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนหลอดไฟท้ายกับไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ วันนี้มันขาดพร้อมกันเลยนะครับ <laughs> อันนี้ได้มา สามสิบ กว่าบาทนะครับ จากร้านค้าแถวบ้าน เป็นร้านอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ บอกเขาว่า หลอดไฟท้ายนะครับ ขั้ว พี ยี่สิบเอ็ด ถ้าเป็นของ Raider นะครับ ส่วนไฟส่องป้ายทะเบียนก็เป็น ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเอาถอดออกไปเทียบ ให้ร้านค้าดูได้เลยนะครับ จุดถอดก็จะมีเมื่อกี้นะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านข้าง ซ้ายขวาด้านหลังสองจุดนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจุดหนึ่งใต้บังโคลน เปิดเบาะถอดสกรูยึดตรงนี้ออกนะครับ จุดหนึ่ง แล้วก็ จุดซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา หลังจากนั้นถอดด้านหลังออกสอง สองตัวนะครับ แล้วก็จุดด้านใต้ตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่ง เวลาแกะออกนะครับ จุดนี้มันจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าเราสามารถจับแล้วดึงออกมาได้นะครับ มันมันจะออกมาเลยนะครับ แต่ว่าของผมมัน มันลดห้าปีแล้วนะครับ ผมต้องแงะ แงะจุดจุดซีลหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นจุดซีลยางกันน้ำนะครับ ผมต้องซีลให้มัน แงะแงะออกมานิดนึง ข้อเสียก็คือ นี่นะครับ เมื่อเราแงะนะครับ มันจะโดนพลาสติกสีดำนะครับ เนี่ยมันจะเป็นรอยเลยนะครับ <laughs> ผมไม่ซีเรียสนะครับ ก็คือเดี๋ยวกดกดลงนิดนึง เนี่ยแง้มมันนิดนึงนะครับ ถ้าถ้าใครที่ ดึงออกได้คือดึงออกเลยนะครับ แต่ผมมันดึงออกไม่ได้นะครับ ผมต้องแงะนิดนึง สำหรับใครที่สามารถจับแล้วดึงออกมาได้เลยนะคือจะดีมากเลยนะครับ ก็คือมันจะไม่เป็นรอย แต่ว่าของผมมันทำไม่ได้นะครับ ก็ต้องยอม ยอมเป็นรอยหน่อยนะครับ ครับก็ ดึง ฝาครอบมันออกมานะครับ สำหรับใครที่จะเปลี่ยนไฟเลี้ยวก็ทำเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเราจับแบบนี้แล้วดึงออกมาได้นะครับ ดึงซ้ายดึงขวาเขย่าเขย่าออกมาได้ ก็คือเราจะไม่ต้องแงะเลยนะครับ หลังจากนั้นทำการกดไปที่หลอดไฟนะครับ กดเข้าไปแล้วก็หมุนซ้ายนะครับ กดแล้วก็หมุนซ้าย หลอดไฟก็จะหลุดออกมานะครับ หลอดที่เสียมันจะเป็นสีขุ่นๆนะครับ ส่วนหลอดตัวนี้ก็เป็นหลอดหลอด standard ทั่วไปนะครับ หาไม่ยากนะครับ สแตนเลย์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ประมาณ ยี่สิบ นิดๆ ไม่แพงนะครับตัวนี้ หรือเพื่อนๆจะใช้ของออสแลมหรือว่าฟิลิปก็ได้นะครับ แต่จะแพงหน่อย ถ้าเราใส่ไม่ได้ให้เราสังเกตร่องดูก่อนนะครับ ร่องตัวนี้จะจะอยู่ติดขอบเลยนะครับ แสดงว่าตัวที่เดือยห่างๆนะครับ จะต้องอยู่ด้านบนนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้อยู่ด้านล่าง เดือยมันชิด เราจะเอาฝั่งนี้เข้านะครับ ฝั่งที่ห่างนะครับ เอาเข้าก่อน ดันเข้าไปแล้วก็หมุนขวานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปิด เปิดกุญแจดูนะครับ เช็ค เหยียบไฟ เหยียบไฟเบรกดูนะครับ เหยียบเบรกดู หลังจากนั้นใส่กลับนะครับ แล้วผมก็จะมาถอดไฟสองป้ายทะเบียนนะครับ ตอนนี้ถอดง่ายนะครับ แค่น็อตสองตัว น็อตสกรูสองตัวแค่นั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นถอดง่ายสุดแล้วนะครับ เราสามารถถอดตัวเนี้ยเอาไปเทียบให้ร้านค้าดูนะครับ ว่าว่าเราจะอยากได้หลอดแบบไหนนะครับ ว่าสเปคหลอดมันเป็นแบบไหนนะครับ ตัวผมเองก็ถอดอย่างเงี้ยแหละ เอาไปให้ร้านค้าดูนะครับ วิธีการถอดคือหมุนยางไปทางทางขวาให้เข้าล็อกนะครับ แล้วก็ดึงหลอดออกมาเลยนะครับ ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ เขย่านิดนึง เนี่ยนะครับ ก็จะออกจากล็อกมันนะครับ สังเกตว่าหลอดขาดแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเปลี่ยนหลอดใหม่นะครับ ดันเข้าไปตรงๆ เหมือนตอนเราเอาดึงออกมานะครับ หลังจากนั้นดึงยางขึ้นมา หมุนไปฝั่งซ้ายนะครับ ให้มันล็อกสำหรับการเปลี่ยนไฟสองป้ายทะเบียนนี่คือง่ายมากนะครับ ต่างกับเปลี่ยนไฟท้ายกับไฟเลี้ยวเนี่ย มันต้องแกะ หลังจากนั้นเปิดกุญแจเทสดูนะครับ นี่นะครับ สังเกตว่าไฟติดหมดนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการใส่กลับให้เรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับการเปลี่ยนไฟท้ายและไฟหรี่ไฟสองป้ายทะเบียนนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ